ข่าวผู้ปกครองทั่วประเทศน้องๆหนูๆเด็กแรกเกิดนะคะและที่สำคัญกลุ่มเด็กด้วยค่ะคุณผู้ชมและในส่วนของคนที่ดูแลด้วยนะคะวันนี้มีข่าวดีจากทางรัฐบาลแจ้งข้อมูลข่าวสารและที่สำคัญตอนนี้มีการยกระดับมาตรฐานในส่วนของการรับรองเด็กทั่วประเทศ77จังหวัดเหนืออีสานกลางใต้ทั้งในเรื่องของดูแลรับบริการให้การคุ้มครองทุกกลุ่มเป้าหมายด้วยส่วนรายละเอียดจะเป็นแบบไหนข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมีมาฝากคุณผู้ชมติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องเดี๋ยวเราไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆไปพร้อมๆกันค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารจากเพจไทยคู่ฟ้าออกมาแจ้งข่าวดีในเรื่องของการยกระดับมาตรฐานสถานรองรับเด็กทั่วประเทศค่ะดูแลผู้บริการให้ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมายเลยซึ่งทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะหรือว่าทางพม.ตอนนี้ได้มีการยกระดับมาตรฐานสถานรับรองเด็กแล้วก็ดูแลผู้ให้บริการทั่วประเทศครอบคลุมทั้งหมดทุกกลุ่มเป้าหมายมุ่งเน้นให้ในส่วนของเด็กได้รับการดูแลป้องกันการคุ้มครองและก็มีความปลอดภัยพร้อมให้การดูแลสวัสดิการสร้างสมดุลชีวิตกับงานด้วยนะคะรวมทั้งประเมินและก็พัฒนาทักษะให้กับทางเจ้าหน้าที่และก็พี่เลี้ยงในการปรับเปลี่ยนการดูแลผู้ให้บริการได้อย่างดียิ่งขึ้นอีกทั้งยังมีการจัดให้มีการประเมินความเสี่ยงเพื่อยกระดับมาตรฐานสถานรองรับเด็กหลายแห่งนะคะแล้วก็ทบทวนมาตรการในการดูแลเด็กนะคะในส่วนของบ้านพักเด็กแล้วก็ครอบครัวด้วยแล้วก็สถานรับรองเด็กทั่วประเทศให้มีมาตรฐานกลางมุ่งเสริมสร้างความเข้มแข็งของครอบครัวแล้วก็ชุมชนเพื่อลดจำนวนเด็กแล้วก็ป้องกันเด็กไม่ให้สู่การเลี้ยงดูทดแทนโดยไม่จำเป็นค่ะคุณผู้ชมนอกจากนี้ยังจัดให้มีระบบนะคะในส่วนของสถานสงเคราะห์สถานรองรับทั่วประเทศในรูปแบบใหม่โดยจัดตั้งคณะกรรมการบริหารสถานบริการในสภาวะวิกฤตแล้วก็มีการตรวจเยี่ยมส่งเสริมทบทวนนะคะแล้วก็กลไกของการคุ้มครองเด็กจังหวัดและก็กทม.ทั่วประเทศเลยเพื่อเพิ่มการคุ้มครองเด็กยกระดับให้ทั่วถึงทั่วประเทศนี่คือข้อมูลข่าวสารดีๆที่นำมาฝากพี่น้องประชาชนทั่วประเทศตอนนี้นะคะทางรัฐบาลกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ออกมาแจ้งข่าวดีในการยกระดับมาตรฐานในการรับรองเด็กทั่วประเทศดูแลผู้รับบริการให้ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมายค่ะนำมาฝากคุณผู้ชมคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากแชร์บอกต่อเปิดประสบการณ์ดีๆให้กับพี่น้องประชาชนท่านอื่นได้รับทราบด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ